กลับสู่รายการ
กับ G Space Red Beat ค่ะ
ทำไมลูกสาวไม่ท้องกับแม่ล่ะคะลูก
เอาใหม่เลยพี่
เอาใหม่เอาใหม่กลับเข้าสู่ รายการ
G Space Red Beat ค่ะ
เฮ้
หน้า
ขอบคุณ
ตายแม่ลูกหมอเจาะคลอดกันมากับมือนะคะ
ฉันเต็มหน้า
เหมือนหมอตำแยไม่มีค่ะเบ่งกันคลอดมาเองนะคะคุณขา
หน้าหน้าหนูเหมือนพ่อมาก
เออนะคะ
แม่ภูมิใจที่หน้าหนูเหมือนพ่อ
เออ
พ่อหนูดำ
ตายคือหนูดำ
พ่อหนูเป็นอัลเซเชียล
ตายแล้ว
เอาตายคุณแม่ได้กับหมาเหรอคะเพิ่งรู้ค่ะ กลับเข้ามากับ G Space Red Beat นะคะเน้นย้ำในเรื่องของประเด็น เอส เอ็ม เอส กันนิดนึงค่ะคุณจำได้ไหมนะคะว่าคุณเคยรักใครแบบสุดๆเนี่ย
รายการจัดไป
เมื่อ
เมื่อ
ได้สวย
ไหร่
ไหร่ครับ
มากขอบคุณมาก
นะคะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกนะคะส่งเข้ามาได้เลยนะคะคุณขา
นี่ First Love แบบสุดๆเนี่ยเรารู้กันแล้วคนนี้ดีกว่าลูกสาว
เออ ค่ะ
อืม
ฉัน
ลูกสาวลูกสาว
ค่ะ
ลูกสาวฉัน อย่างพวกเรา ความรักแบบสุดๆนี่มันก็สุดๆจริงๆเนาะของหนูเป็นยังไงบ้างลูก
ของหนูเป็นไงเมื่อถามคุณลูกก่อนน้องน้องบอม
มันไม่มีนะไอ้ความรักที่แบบสุดๆอย่างเงี้ยก็แบบ
ไม่เคยไปตะโกนบอกรักหน้าตึกข้ามตึก
จะไม่เคยไม่เคย
อ๋
เธอไม่เคยมีความรักเลยใช่ไหมล่ะ
อกหัก
อ
มีพาดพิง
ตลอดจริง
แหมดูจากหน้าก็น่าจะรู้แล้วล่ะคุณ
ด้วยอ่ะ
ๆโดนทิ้งตลอด
น้อง
จริงป่ะ
เออ
จริง
นี่หนูอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
อย่า
ค่ะ
สาม
ได้แคร์ลูกพอสามสิบหนูต้องล่อซื้ออย่างเดียว
เป็นยุคซื้อกิน
อือหือ
เราต้องฟาดฟาดฟาด
มีเงินก็ซื้อกันไปเปย์กันไปสิ
เออ
อ่า
เออจะถามถามในเรื่องก่อนหนูหนูแสดงเป็นอะไรยังไงหนูเล่าหน่อยสิคุณลูกคะ
จะบอกให้รู้
เอาส่วนตัวบอมบอมแสดงเป็นลีน่า
ลีน่าคือเป็น
เป็นกระเทยแก่ข้างบ้าน
กระเทยแก่ข้างบ้าน
แล้วแอบดักฉกอีพวกนี้
แล้วยังไงแล้วยังไง
ไม่ก็คือจะเป็นคนแบบสอดรู้สอดเห็น
เออเออ
เออไปเห็นแบบนู้นแบบนี้อะไรก็เมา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 
เอามาเมาให้คนในหมู่บ้านฟังเหรอว่าอีบ้านนี้เขากินกันผู้ชายกินกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ๋อเป็นกระเทยสอดรู้สอดเห็นซึ่งมาจากชีวิตจริงของหนูใช่ไหมลูก
ไม่หนูเป็นผู้ชายพี่ก็หนูบอกบอกตั้งแต่เด็กแล้วหนูเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชาย พี่หมอคะใน
เออ
ครับ
ฐานะที่พี่หมอ
นี่หนูแล้วลูก
ใช
เนี่ย
่
เออดูไม่ออก
อ๋อ
อุ้ยหน้าขาวจังเลยอ่ะ
เลย แม่แม่ดูไหมคะ
เออ
แม่หนูคงไม่ได้ดูมั้ง
แม่ไม่ได้ดูใช่ไหมลูก
หนูขอโทษนะแม่หนูเป็นผู้ชายจริงๆครับ
เออเออดูไม่ออก
เห็นว่ามีฉากในนงในน้ำที่มันค่อนข้างแบบเออวาบหวามเหรอคะคุณขา
อืม
ใช่อันนี้เป็นไฮไลท์ที่หนึ่งในฉากเซ็กซี่ของหนังเรื่องนี้
คือมันต้องมีบ้างเนาะไม่มีเลย
ใครเล่นใครเล่นใครเล่น
เออ
จริงๆฉากเล่นน้ำริมคลองก็จะมีคู่ผมกับ เค วาย แล้วก็จะมีคู่นัดกับ ก๊อฟด้วยครับ
อืมอันนี้ใคร
เนี่ยเหรอครับว้า
ใช่ครับ
ย เค วาย
อันนี้นายก๊อฟครับ
อันนี้นัดกอล์ฟค่ะ
เอาเหรอ
น้องกอล์ฟน้องกอล์ฟ
ที่ว่าอยู่นั่นใครลูกก๊อ
น้อง
เออ
ฟเหรอลูก
ก๊อฟครับน้องก๊อฟ
ก๊อฟ
นี่ก๊อฟอยู่ในน้ำเหรอ
นี่ผู้ชายนะมันถึงได้ดูดีนะหลับตาเลยถึงอีซ้ำลงไปในน้ำสิสภาพจะเป็นยังไง ดูไม่จืด
กระเทยโดนน้ำไม่ค่อยได้นะ
อันนี้เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากครับ
เล่นที่ถ่ายที่ไหน
ถ่ายที่อัมพวาครับ
แล้วมีฉาก love scene ในน้ำด้วยเหรอ
อัมพวาเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
แต่แก้ผ้า
ก็ก็มีหอมแก้มกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
หอมยังไงลูกทดลองทดลองได้ไหม มา
<laughs>
โอ๊ย จัดรายการเข้าตัวนี่มีแบบเนี้ย
เออ
เออโยนเข้าตัวไม่ดี
ถ่ายกันหนาวไหม
อืมไม่หนาวครับเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายหน้าหนาว
แล้วหอมแก้มตรงไหนลูก ทับดาวกันหรือเปล่ากอล์ฟ
ใช่ครับ
หอมจริงปะ
ความจริงครับ
ในเรื่องจูบจริงปะจูบปากอะ
จูบจริงครับ
ทุกอย่างจริงแล้วหนูแสดงได้เหรอลูกกอล์ฟหนูเพิ่งอายุสิบแปดเองหนูถ่ายทอดออกมายังไงลูก
อืม
มันคือการแสดงครับเพราะว่าผมผมชอบดู
มันคือการแสดง
พี่ไม่เชื่อมา
ละคร
ไม่แล้วชีวิตจริงอะชีวิตจริงเธอเคยทำแบบในหนังไหม
เคยไหมเอาจริง
ให้ดูในภาพนะฮะ
จูบพ่อแม่ครับ
ๆไม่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 ใช่จูบพ่อแม่จูบอย่างเงี้ยความรักอย่างเงี้ยเคยไหม
เออ จูบแบบเนี้ยจูบจูบเพื่อนในห้องหนีเงี้ยเคยไหม
นี่อีกกองเชียร์มาจูบกูเลยมา ยังไงเคยไหม
จูบจูบอะครับก็เคยแฟนเก่าครับ
เออ
เออ
แฟนเก่า แฟนเก่าเป็นผู้หญิงหรือเป็น
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกไม่เคยมีแฟน
มึงบอกไม่มี
กูงงเลยเนี่ย
ไม่ใช่แบบว่า
ผู้ชายปะ
แค่จูบอย่างเดียวครับ
แฟนเก่าอ่ะผู้ชายหรือผู้หญิงแฟนเก่าอ่ะ
อืม
ผู้หญิงครับ
อุ๊ย อ่ะอี
อ่ะ
อีหมีผู้หญิง
อืม
คือยังไงล่ะบางที
มันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมนิดนึงใช่ไหม
มาเออบางทีก่อนนอนก็ผู้หญิงพอตกกลางคืนก็ผู้ชายบ้างอะไรบ้างมันก็สลับกับเปลี่ยนกันไปบางทียังเดินทางมาไม่ถึงป้ายรถเมล์ตอนนี้ถึงป้ายรถเมล์แล้วไงก็รู้ว่าจะขึ้นป้ายไหน
เออ
เข้าใจไหม
ในบทเนี่ยใกล้เคียงกับชีวิตจริงไหมฮะ
มีบ้างครับนิดหน่อย
อ๋อมีบ้างนิด
อืม
นี่ผมอยากรู้ผมอยากรู้ปัญหาอุปสรรคครับในการถ่ายทำ
หน่อย เออ ปัญหาและอุปสรรคในการถ่ายทำเหรอโอ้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 เธอถ่ายทำยากขนาดไหนอะ
ใช่ ครับ
อืมแต่ละ part มันจะมีความ แตกต่างที่เขาเรียกว่าความยากที่ต่างกันครับ
อือฮึ
ค่ะ
ยังไงครับ
อย่าง part แรกนี่คือเราถ่ายกันซึ่งซึ่งน้องทั้งสองคนยังเด็กอยู่แล้วก็ยังเคมีไม่ตรงกัน
เช่นเคมีแปลว่าอะไรวะ
เคมีคือยังปรับตัวให้สนิทกันไม่ไม่ได้มาก
แปลว่าเคของฉัน
คือในเรื่องต้องให้เป็นเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบว่าเฮ้ยยังไงวะตบหัวกันได้อะไร
เออ
ไม่เคเคมีแปลว่าเคของฉันมีแปลว่าฉันเคเคฉัน
ประมาณนี้ ครับ
อันนั้นคลิป
กราบครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ครับก็กว่าเขาจะมาลงตัวกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีน้องน้องอีกคนก็ตื่นเต้นด้วยวันนั้นแบบ
อ๋อตาย
อย่างคู่ใครตื่นเต้นสุด love scene คือเวลาเคมีไม่ตรงกันอะฉากที่ต้องให้เคมีเท่ากันเนี่ยคือฉาก love scene
ใช่ครับใช่
เออคู่ไหนไม่ตรงกันโอเอเหรอลูก
มันมีทุกคู่อะครับ
ทุกคู่
เช่นอะอย่างโอเอก่อนเคมีไม่ตรงกันอย่างหล่อนไม่ต้องตรงใครอยู่แล้วพวกเราก็เออเออคอยเติม
อ่ะ อ่ะลองเล่าหน่อยครับ
ก็อย่างโอเอที่เคมีไม่ตรงกันคือ
อ่ะ
ในวันที่เราถ่ายฉากเรายังไม่สนิทกันนะครับก็เหมือนว่า
เพิ่งมาเจอกันแต่ในเรื่องต้องรักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ ใช่เป็นรักที่รักกันมาสองปีอะครับก็เลยแบบ
เออ
อืม
ทำยังไงให้มันหวานจริงๆหรือแบบ
อืม
เออเธอทำยังไงนอกกองก่อนจูบปากกันไหมเฮ้ยเฮ้ยมาจูบกันไหมอะไรเงี้ย
คิสเนี่ย
ยังไงมั่ง
ไม่ครับก็น้อง
ไม่ครับน้องเขาจะมีวิธีการ
ยังไง
ใช่น้องน้องน้องอีกคนนึงครับเขาก็เลยชวนคิดเอ๊ะทำยังไงดีตอนแรกก็เลยลองซ้อมกอดกันแบบ
อ่ะ
เออเออมา
เอ้ยนอนกอดกันดูไหม
มา
อืม
เพื่อให้เป็นการ
เขินไหม
มา
เขินครับ คนไม่รู้จัก
มา
เออเออเออแล้ว
อะครับ
อ่ะสมมติ
ยังไงต่อแล้วเธอเล่นได้ยังไงแล้วยังไงต่อ
มันเป็นการแสดงลูก
ใช่มันเป็นการแสดงครับ
เออ
เออ
คือถ้าคนเราที่รักการแสดงแล้วเราก็ต้องทำมันให้ได้อะครับ
หนูรักไหมล่ะ
อ่าสปิริต
รักครับ
มา
เออ
อย่าพลาดใช่ไหม
ไม่แล้ว feel ตอนที่เธอนัวเนียกันจริงๆอ่ะเธอคิดว่าตอนนั้นเธอกำลังทำจริงๆเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับคนเราต้องมี inner ในการแสดงการแสดงถึงออกมาดี
เออ
แล้วมันมีอารมณ์ร่วมจริงปะ
อารมณ์
อืม
เอาจริงๆ
อะไรพี่ อารมณ์อะไรฮะ
อารมณ์ร่วมจริงๆถามว่ามีไหมมันก็คงแล้วแต่บางฉากเพราะว่า แล้วแต่บางฉากไง
อะไร
เออเออ
เออเพราะว่า
เออ
เออ
ก็มีตากล้องมีทุกคนถ้ามีอารมณ์ร่วมเกิดมากเกินไปมันก็ เออมันก็เกินไป
คือสรุปว่าโอเอเนี่ยฉากเลิฟซีนเนี่ย
คือสรุปคือผู้กำกับสั่งคัดแล้วแต่มันยังเล่นต่ออย่างเงี้ยเข้าใจไหม
มีปะ มีปะ
ใช่ครับผู้กำกับก็ต้องเดินออกห้องไปเลยครับ
เออ
เพราะว่าเล่นต่อนาน
เออ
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 เออเออ
อ่ะชัดเจนนะ
นี่ครับนี่ครับคู่น้องเขาครับ
นี่ครับ
เออเควาย
โอเค
ปลาช่อน
อ่ะอ่ะคนนี้ปลาช่อนครับ
ช่อนครับ
นี่
ชื่อปลาช่อนเหรอ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะหาเลิก
เข้าใจตั้งชื่อเนาะ
เออหาตั้งชื่อลูกตามเลิกมาก
ชื่อปลาช่อน
เควาย
เพื่อนเพื่อนเรียกกันไอ้ช่อนไอ้ช่อนใช่ไหมล่ะ
เออเออใช่
เอ
เควาย
อ
เค วาย อะไรเงี้ย
เออลดเนาะ
อื
อ๋อตายตายตาย
ม นี่ถ้าเป็นหนูอะพี่ตั้งเห็นปุ๊บนะพี่ตั้งชื่อดื้อเดียวกันละกินีแล้วชื่อว่าเกสรที่ชื่ออีเกอีเก
เออ
เออแล้วจะตายอ่ะคู่แรกคู่นี้
ค่ะ
ฉากที่รู้สึกว่าฮอร์โมนไม่เท่ากันหรือมีฉากไหนที่ประทับใจยังไงบ้าง
อืม
น้องกอฟน้องกอฟ
ฉากที่ประทับใจครับ เป็นฉากฉากเล่นกันครับ
เล่นอะไรวะ
เล่นอะไรลูก
คือ
กระเซาเย้าแย่กัน
คือคือเป็นฉากฉากเล่นกันนะเป็นเพื่อนเล่นกันเพราะว่าคือผมไม่รู้จักกันเลยพอมาครั้งแรกก็เล่นกันเลยแบบว่าเล่นกันแบบเหมือนเหมือนเพื่อนสนิทกันมานานเลย
อืม
เล่นกันแบบแมนๆตบหัวตบหูอะไรอย่างนี้
อะครับผม ใช่แบบ ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
อืม
อ๋อเหรอเออ
แล้วก็
ตบหัวนะ
อันนี้ตบหัว
คือ ก็แป๊บเดียวครับเล่นได้ผ่านเลยครับ
เหรอ
อ๋อก็เลยประทับใจว่าเออสิ่งเดียวผ่านอะไรอย่าง
อ่า
ใช่ครับผม
เงี้ยไง
เออแต่คนนี้ค่ะฮอร์โมนเท่ากันทุกฉากเพราะบางครั้งก็เล่นเป็นเป็นอะไรนะลีน่า
เออ
ลีน่า
แต่เวลาบางครั้งก็ต้องไปอยู่เบื้องหลัง
ใช่ก็จะเป็นคนถือไมค์บูม
ไม่บูมผมมันไม่หนักนะหนักนะมึง
ไม่เป็นผู้ชายไงพี่
เออว่ะ
เออใช่ผมเป็นผู้ชายพี่
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมได้หมด
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่เดี๋ยวก็ไปวิ่งนู้นซื้อนู้นซื้อนี่ก็แบบใช้กันคุ้มอะพี่
เออถามน้องบอมถามน้องบอมว่าประทับใจอะไรที่มาได้ร่วมงานกับเพื่อนๆในในในกับภาพยนตร์เรื่องนี้
เออ อืม
บอมมาทับใจถามบอมได้ร่วมงานกับพี่พี่ต้าแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยหลายเรื่องแล้วแ
อืม
อ่า
ทบจะทุกเรื่อง
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่
สารแหน่ทุกเรื่องว่าอย่างนั้น
ถูกพี่
โอเคห
ไม่ให้จะเล่นก็จะเล่น
รืออีกในหนึ่งคือเขาหาคนเล่นไม่ได้แล้วก็เลยต้องเป็นมึงเท่านั้น
เออตบไหมตบไหมตบ
อ๋อ
ให้เกียรติพี่ต้องให้เกียรติ
ฉันอยู่ เออเออฉันฉันพาผู้ชายมาวันนี้เอาคุณลูกคุณแม่ช่วยกันไป
หนูหนูหนูอย่าเอาตัวไปเกลือกกลั้วลูกอย่าเอาตัวไปเกลือกกลั้ว
คุณลูกคุณแม่ช่วยกันไปอะช่วยกันไปน้องบอมตอบต่อลูก
อ่าค่ะ
เออ ลูกสาวตบมาเลยลูกแม่ให้ห้าร้อย
หนูลืมคำถามเลยจริงๆนะเดี๋ยวเริ่มตบเอง
อ๋อเหรอเนี่ยพอกันเพราะอัลไซเมอร์สมองสั้นพอกัน
อ่ะ
ก็แม่ลูก
แม่ลูก
อะไรนะ
อ่า
พอกัน ร่วมงานมาทุกเรื่องแล้วประทับใจอะไรกับกับผู้กำกับพี่ตากับทีมงงทีมงานกับเพื่อนๆนักแสดง
อ่า ตรงชอบตรงที่มันเป็นเป็นเหมือนเพื่อนกันกองนี้แบบพี่น้องก็เหมือนไม่ไม่มีคำว่าพี่น้องอ่ะพี่
จะช่วยกันหมด
ก็คือช่วยกันหมดทุกอย่างเอาอีนี่
เออ
คนนี้ไม่มีคนนี้ไม่มีคิวถ่ายอันนี้เข้าไปแม่คงแม่ครัวเข้าและฉากได้หมด
ขาด ไป ทุกอย่างพี่มันทำทุกอย่าง
เออ บางทีเป็นนางเอกคือมันยกใบบูมได้อีก
ใช่มันจะแบบมีความสัมพันธ์สนิทกัน
เออ
คือบอมชอบ
อืม
เลิศ
ตรงนี้
เลิศ
อืมเออเลิศ
ต้องถามผู้กำกับต่อถามน้องต้านะครับเพราะว่าเออเคยได้คุยกับน้องต้าน้องต้าบอกว่าตั้งแต่ทำเกี่ยวกับผลงานภาพยนตร์มาทำหนังสั้นมาเพราะว่าใจรัก
ครับ ครับ
ตั้งแต่ทำมาเขาบอกชีวิตนี้เขาไม่เคยได้อะไรเลย
ทำไมล่ะคะ
แต่ทำไมถึงทำพี่อยากจะรู้เออ
คือ อย่างที่ว่าเราเป็นชมรมที่ทำหนังสั้นใช่ไหมครับเราก็ชอบที่จะทำหนังหรือว่าอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าเออมันน่านำเสนอดีนะก็คิดขึ้นมาอย่างที่บอกว่าน้องบอมพูดเต็มพูดได้เต็มปากว่าทุกเรื่องเลย
อืม
<laughs> ต้องมีน้องบอมมาเล่นด้วย
เออแต่แต่แต่
อืม
ครับ
ฉันเห็นแววเขานะเขาน่ารัก
เป็นซุปตาพี่หนูเล่นทุกเรื่อง
ดีใจดีใจ
ครับผมแล้วเราก็
เธอเกิดมา
อย่างว่าเราทำที่บอกไม่เคยได้อะไรเลยเพราะว่าเราทำแล้วลง YouTube ครับ
อืม
คือให้ทุกคนได้ชมฟรีกันหมดเลย
อืม
ค่ะ
ตลอดทุกเรื่อง
แล้วเธอเอาเงินมาจากไหนล่ะลงขันเหรอ
เงินจะบอกว่าเรื่องเรื่องของเงินเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากครับเราทำอย่างที่เรามีอุปกรณ์เท่าที่เรามีเท่าที่เรา
อื ม
คือควักทุนเองหมด
ทรัพยากร ใช่ครับทรัพยากรบุคคล
อ่ะพอพูดถึงเรื่องหยุดก่อนคุณหมอพีทคะ
ครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากที่เยาวชนรุ่นใหม่พอเรียนจบกันเนี่ยอยากเป็นเจ้าของธุรกิจและ
ค่ะ
อืม
อยากทำตามความฝัน
อืม
อย่างเงี้ยคุณหมออยากช่วยแนะนำผู้ผู้ปกครองหรือคนที่ชมทางบ้านหรือเด็กรุ่นใหม่หรือจีรุ่นใหม่ที่บางคนขอเงินพ่อแม่ใช้บาง
อืม
อืม
คนฝันในเรื่องความฝันแล้วก็วางอนาคตยังไงบ้าง
ครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็แบบอย่างที่บอกว่ามีความฝันใช่ไหมแล้วแต่ว่าการสนับสนุนจากครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างนี่ก็สำคัญใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องกล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะเสี่ยงดูนะครับ
เออใหญ่
อืม
อืม
ในที่สำคัญเนี่ยคือเราเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันทำยากอยู่ยากแต่สำคัญให้อยู่ยังไงและอยู่ได้นานเนี่ยยากยิ่งกว่า
อือฮึ ใช่
เออ
และที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้ผมเชื่อว่ามีเอเจนซี่หรือสปอนเซอร์ที่ชมเนี่ยน่าจะสนับสนุนน้องเขาเพราะว่าพอทราบตัวเลขขึ้นมาเนี่ยตกใจพี่ตู่เนี่ย
ครับใช่
ค่ะ
ทำหนังมามีช่วงหนึ่งไปอยู่ค่ายหนังค่ายใหญ่ค่ายหนึ่ง หกปีเซ็นทำงบหนังประมาณสามสิบกว่าเรื่องงบ
ครับ
อย่างที่ทราบอยู่ว่าหนังหนึ่งเรื่องภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ย ทุนต่ำสุดคือ สิบสามถึงสิบหก ล้าน
ครับ
สิบสามถึงสิบหก ล้านกว่าจะได้ภาพยนตร์หนึ่งชั่วโมงครึ่งยี่สิบหนึ่ง
ค่ะ
เยอะมาก
ชั่วโมงยี่สิบนาทีนี่คือ production หนึ่งเรื่องแต่
น้องตา
หนังคุณภาพไทม์ไลน์เพราะรักไม่มีไม่มีสิ้นสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช้เงินกี่ล้านคะ
หลักเจ็ดหลักแค่นั้นเนาะประมาณเจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
คือคือจริงๆแล้วเราเราเราช่วยกันครับ
เจ็ดหลัก
ไม่ไม่ถึงสิ
แล้วก็อาจจะแบบ
สตางค์
นับนับนับมูลค่าได้ไม่มากแต่ว่าพูดจริงว่าไม่เกินหนึ่งแสนครับ
ห้า ใช่ไม่เกิน
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทแต่ได้หนังคุณภาพขนาดนี้ขอชาวจีทั้งประเทศปรบมือให้กับทีมงานนักแสดงหน่อยค่ะ
เออ เธอทำได้ยังไงอะเนาะ
จริงๆคุณผู้ชมขอย้ำนะคะในฐานะที่เราคือเป็นผู้ดูแลการตลาด marketing ภาพยนตร์มาเนี่ยสามสี่สิบเรื่องเนี่ยในในช่วงห้าปีเนี่ยหนังเรื่องหนึ่งใช้ สิบสามถึงสิบหก ล้านถ้าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ก็เป็นห้าสิบล้านร้อยล้าน
ค่ะ
แต่คุณคิดดูคิดว่าเงินแสนบาทเนี่ยน้องใช้ทีมงานทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ
ครับมีสายเข้า
เอาหลักๆเลยนะครับทีมงานหลักๆเลยมีอยู่สี่คนครับ
สี่คนเองอ่ะ
สี่คน manage งานเขียนบททำเองดีขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่
เดี๋ยวรับสายก่อนคุณแม่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรับสายก่อนนะคะ
หนึ่งกันรับสายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะคุณอะไรคะ
ครับ
คุณดารากรครับผม
คุณดารากร
ดารากรแถวไหนครับ
ดาวมือ
เอ่อจากหนองแขมครับ
เราอยู่แล้วค่ะ
จากหนองแขมครับ
อืมสวัสดีค่ะ
หนองแขม
พี่ดารากรครับหนึ่งคำถามตอนนี้เราดูอยู่กับทีมนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์หนึ่งคำถามที่อยากให้พี่ดารากรถามน้องๆครับ
อยากจะถามผู้กำกับนะครับ
ครับ ว่าไงครับ
ถามว่าอะไรครับ
ครับครับ
ถามว่าไงครับ
ถามว่าหนังเรื่องนี้ความยาว
ฮัลโหลครับ
ถามว่าหนังเรื่องนี้ความยาวเท่าไหร่กี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ
อ๋อความยาว แปดสิบสอง นาทีครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีครับ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีค่ะหวยลูกวันหน้า
เออจะถามความยาวหนังหรือความยาวอะไรคะฟังเสียงแล้วมันดูสั่นๆนะคะคุณพี่
อ๋อแล้ว ครับผมแล้วก็
ครับ
ยังไงคะ
ครับ
แล้วก็ขอถามอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่า หนังเรื่องนี้อะ มีโอกาสที่จะเป็นซีดีออกมาไหมครับ
อ๋อเป็นหนังแผ่นออกมาไหม
อ๋อ
มีไหม
คือตอนนี้อยากบอกว่าเราเรายังไม่ได้วางแผนไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราลงเราลง YouTube ให้ชมกันเลยแต่ว่าตอนนี้พอพอเราลงลง
เออ
YouTube เหมือนกันในในส่วนของ teaser teaser นะครับพอพอเราลงไปปุ๊บเหมือนกับว่ามีกระแสตอบรับที่ดีแล้วเราได้โอกาสเข้าฉายโรงก็เลยตอนนี้คือเราวุ่นเรื่องการเอาเข้าโรงการฉายในโรงอะไรอย่างเงี้ยครับเลยไม่ได้คิดเรื่องอื่นๆเลยตอนนี้ยังยังไม่มี plan แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแน่ๆครับ
เออ
เอาเป็นว่าคุณดารากรครับตอนนี้เรายังไม่มีกำหนดที่จะเปิดใน วี ซี ดี ฉายใน
ใช่เพราะว่ามันต้องใช้งบหมดเลยครับ
ซี ดีลงแผ่น มันต้องใช้งบแต่ว่าตอนนี้ถ้ารักน้องอยากให้กำลังใจน้องอยากให้น้องทำงานดีๆไปเลยที่ เอสพนาดภายในวันที่
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่วันทองเท่านั้นกับสองรอบ
ครับ
สี่โมงเย็นและหนึ่งทุ่มห้ามพลาดนะครับคุณดารากร
น่าจะอยู่ไกล
ฮัลโหล
คุณดารากร
หรือเปล่าครับ
ยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
อ่ะขอบคุณแข็งแรงขอบคุณดารา
ฮัลโหล
โอ
กรมากนะ
สงสัยหลุด
เคค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
บางทีอาจจะฟินไปแล้วไงได้ยินเสียงน้องแล้วสั่นไง
ดาราแปลว่าดาวกรแปลว่ามือแปลว่าดาวมือ
ค่ะ เออ
เออฉันเก่งนะภาษาไทย
โอ้ตายแล้ว
อ่ะ
เหนื่อยใจวันนี้บอกตามตรง
แปลบ่อยนะ
แปลบ่อยที่แต่พี่ภูมิใจจริงนะหนึ่งแสนทำได้ขนาดนี้ เออเก่ง
น้องต้าคิดว่าน้องต้าจะทำจะทำภาพยนตร์แนวนี้แบบนี้ไปไปอีกนานเท่าไหร่กับการที่ต้องควักทุนตัวเองใช้เงินตัวเองเนี่ยจะจะทำต่อไปอีกนานขนาดไหนอ่ะ
ขอบคุณครับ คือจริงๆทุกครั้งที่เราเราวางแพลนกันเนี่ยเราก็ก็ต้องคิดในทุนในกระเป๋าของพวกเราก่อนอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มจะเกินงบของพวกเราที่เราจะใช้กันเนี่ยเราก็จะจะจะหาตอนนี้ก็หาครับหมายถึงว่าเรื่องนี้หาเหมือนกันแต่ว่าไม่มีที่ไหนตอบรับเลยอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเป็นทีมเล็กๆ
อ๋อ ค่ะ
เป็นทีมเล็กๆที่เพิ่งก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครรู้จักพอเขาถามว่าค่ายไหนเราก็ไม่มีค่ายอยู่ครับ
ครับ
รู้สึกว่า เอส
อ่าฮะ
เอ็ม เอส จะมีนะฮะคุณพีชช่วยอ่านนิดนึง
ครับอยาก
เอ่อเอส เอ็ม เอส
ไปเป็นกำลังใจให้น้องนักแสดงและผู้กำกับของไทม์ไลน์ครับ
ไทม์ไลน์ จากคุณเต๋าหรือคุณเต่านะคะ
จากคุณเต๋าคุณเต๋านะ
อ๋อขอบคุณคุณเต่า
คุณ
ครับ
มาก
เต่านะคะอ่ะคุณ
ครับ
อ่ะ
ครับ
เต่าก็ไป ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ที่เอสพลานาดนะคะ
ครับ
ครับ
สุดท้ายและก่อนเวลาจะหมดนะคะให้ทีมน้องๆนะคะฝากผลงานตัวเองนิดหนึ่งนะคะเชิญชวนชาวจีหรือไม่จีก็ตามนะคะไปดูภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์ค่ะอ่ะใครก่อนดี
อ่าก็เอ๊นะครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนให้มาดูหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าหนังส่วนมากที่เคยเป็นหนังเกย์ส่วนมากจะเสนอแต่มุมมองในแง่ลบหรือ
ค่ะ
ในแง่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ทำให้คนแบบจะรู้ว่า เอ๊ะ ถ้ามันเกิดแต่เรื่องไม่ดีทำไมคนเขาถึงเป็นเกย์กัน จริงไหมครับงั้นแสดงว่า
อืม
อืม
มุมดีๆของคนกลุ่มเนี้ยก็มี ก็เลยอยากให้ทุกคนว่าที่เราที่แบบในคนกลุ่มเนี้ย
มีอีก
เป็นเกย์เพราะอะไรเราจะมีมุมดีๆให้คุณดูครับ
เออ
เพราะอีท็อป
น้องก๊อฟน้องก๊อฟน้องก๊อฟ
น้องก๊อฟน่ารักมากเลยลูกแม่
โอ้เป็นลูกอีกแล้ว
หวาน
แล้วก็ฝากหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ อยากให้มองหนังเรื่องนี้ไม่ใช่มองเป็นแค่หนังแค่เพศที่สไม่ไม่อยากให้มองเป็นแค่หนังเป็นเพศที่สามครับผมอยากให้มองเป็นความรักมากกว่าครับผม
เออแล้วก็เป็นชีวิตจริงด้วยใช่ไหมเออ
อ่ะ
ครับก็อยากฝากไว้นะครับ เพราะว่าพวกเรารวมตัวกันทำแล้วก็หนักกันมากอย่างผู้กำกับสามคนอย่างบอกอย่างที่บอกว่าทำกันทุกอย่างจริงๆนะครับ แล้วก็น้องอีกสองคนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาที่ทำงาน <laughs> จริง ๆ แล้วเราทำเราทำทำทำหนังเรื่องนี้เฉพาะวันวันว่าง แต่ว่าด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการกำหนดฉายที่เร็วขึ้นของพวกเรา เราเราเราไปเสนอเองเราเราบอลเองใช่
ก็เลยโดด งาน
ก็เลยโดดงานมาก็มีปัญหากันนิดหน่อยหมายถึงเรื่องเรื่องทำเรื่องทำงานที่ทำงานของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ
ใช่อุปสรรคแต่ว่าพวกเราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ทำให้มันออกมาดีที่สุดยังไงก็อยากฝากว่าให้สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับเผื่อจะมีเรื่องหน้าให้ได้ชมกันอีกครับ
อ่ะน้องบอมน้องบอมฝากหน่อย
ลูกแม่ลูกแม่
วันไหนถึงวันไหนแล้วไปดูที่ไหนลูกสาว
นี่ลูกเอค่ะอีเบอร์
ลูกบอม
เอ
เออะไรอะคะ
เขาชื่อบอม
ชื่อบ
บอม
ดูเบอร์
ยังเขียนไหม
โอเคค่ะ ก็อย่างที่น้องๆ พี่ๆ ทุกคนพูดมาแล้วนะคะ ว่าคือหนังดูได้ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ วันละสองรอบค่ะ ที่เอสพนารัชดาที่เดียวนะคะ อย่าไปที่อื่นค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวแป๊บนึงถามคุณพีทก่อนนิดนึง
ค่ะนะคะ ว่า
ในแง่มุมของผู้ปกครองเพราะนี่เป็นนอนเอ๊ะ
เป็นตัวอย่างที่ดี
ติดเรทอะไรฮะจัดเรทอะไรฮะ
ครับ
สิบห้า บวก
สิบห้าบวกแปลว่า
อายุ สิบห้า ขึ้นไป
อ๋อโอ้ยฉันดูไม่ได้ว่ะ
สิบห้าขึ้นไปดูได้
สมองยังไม่ถึงอ่ะคุณพีท
โอเค เวลาจะหมดแล้วด่วนนิดนึง
ครับเวลาก็จะหมดแล้วผมก็อยากบอกว่าจริงๆผู้ปกครองควรจะไปดูนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการเปิดเผยความรักใช่ไหมฮะแล้วก็เกิดการสนับสนุนที่ดีก็ป้องกันหลายเรื่องมากเลย การแอบไปมีเพศสัมพันธ์กันหรืออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะนี่เป็นเรื่องของความรักไทม์ไลน์เพราะรักไม่สิ้นสุด
ค่ะ วันนี้ขอบคุณทีมทีมนะคะเอ่อทีมน้องๆนักแสดงนะคะ และผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์เพราะรักไม่สิ้นสุดค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็ติดตามผลงานน้องๆกันได้นะคะ
วันนี้รายการจะเป็นได้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่องแชร์ทีวีแห่งนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
มีว่างๆชอบเหรอครับ
อุ้ยมีแน่นอนค่ะ รีสอร์ทเต้เต้หานมโหรียินดีให้บริการค่ะ เอากี่ห้อง
ขอสองห้องครับเจ๊
มีห้องเดียว
กูขอลองจูบมึงได้ปะ
กูไม่เคยจูบใครนะวะ
แกว่าใครเป็นลุกเป็นรับวะ
แล้วเจ๊จะมาถามหนูเพื่ออะไร
ทำไมฉันต้องขี้เสือกด้วยวะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ